สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วครับผม
นึกมันดี เอ๊ะมันดี
เอ๊ะเอ๊ะมันกี่
ไฟกระดังแล้วครับ ภรรยาก็ตามมาด้วยครับผม ไส้อ่อนหมักครับผม ปลาหมึก กระเพาะ แล้วก็มีกุ้งครับผม แซ่บๆแท้ละมื้อนี้ บ่ได้เมาก่อนบ่ได้กินเด้อ แม่บ้านจัดย่างก่อนครับ
ตัวนั้นเด้ ตัวนั้นย่างอีหยัง
ใส่ เออสกินย่างก่อนก็ย่างไปวะ
ย่างใส่ก้อนแล้วมันจะ
ย่างใส่ตัวก่อน
เออย่างใส่
เดี๋ยวมันจะรัวโอ้ มันเคี้ยวต่างคางแล้วอ่ะ มันเคี้ยวต่างคางแล้ว
ย่างไส้ก่อน กินไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงเที่ยงคืน
อืมความนู่น เย็นดีเลยเอออยู่นี่มันเย็นนี่หว่าหลังบ้านฮ้อน
ลมดีตัว
ไฟแห้งบ่ ออกข้างๆก่อน
ก็ออกข้างๆนี่แหละเนี่ย น้ำมันมันย่อยไงไฟมันเลยไอเนี่ย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ อ่ะพริก
กินหนังกินหนังกินหนัง กินหนังกินหนังกินหนัง
แซ่บๆน้ำกันครับผม มาครับผมชิมดูก่อนครับผม สุกแล้วครับ
เอแบ่งอันนี้ไอ้กี้ให้ตีโยนสเลอะหมดเจอหมดอะ
แม่ไปเอายางละถุงแป๊บนึงเด้อ
มาครับผมกินน้ำกันครับ
อยู่คนเดียวเด้อ ไม่ตัวยางละถุงเด้อ
ใส่มันต้องโอ้ มันมันหลาย
แซ่บอยู่ครับผม แกะข้าวจักหน่อยครับ ชื่นใจครับผม นี่ครับผม ย่างกินไปเรื่อยๆครับผม แผนกย่างครับผมเนี่ย อันนี้ก็กุ้ง ย่างใส่น้ำใหม่เบิด
มันหลาย
ปลาหมึกครับผม นี่ก็ปลาหมึกครับ จับผักมานะ
อืมนี่แหละ
เออตัวนี้ก็ได้
ใกล้กันดีกว่า ใกล้กันดีกว่า
พอเฮ็ดตรงนี้ กระทั่งเฮ็ดบ่เป็น
ได้ ได้อย่างมา
แกงผัก
ไอ้ไหนหิ้งตัวนั้นตัวนั้น
ชิมมันก่อนจะหัวแซ่บบ่แซ่บ
ไม่ต้องมอง
แกงอย่าง
ไก่ไก่
แกงก้อยแกงผักรวม
อ๋อ ชิมบ่ได้ชิมบ่ได้
แกงไก่ผักรวมมิตร
แกงไก่ผักรวม
แค่ตองตาซื่อๆนะ
ไก่ผักรวม
เอา
ชิมมันหิแซ่บแซ่บ
ยายซื้อมานี่ตามาเฮ็ดบ่
เอาชิมเบิ่งหิ้งชิมเบิ่ง
แม่ซื้อไม่ตาเฮ็ด
โอ้
กันแซ่บยกโป้เด้อ
คือสิแซ่บ
แซ่บครับตาเฮ็ดนะ
<laughs> แซ่บยกโป้อ่า
แซ่บแซ่บ
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บไปตัวละสิ
มือแบบมืออะไร
<laughs>
ถ้าหาได้นะไว้ให้หนูหน่อยสักห้าโลจากนี่น่ะ
ให้ทันวันที่สามได้ไหม
ทันไหมวันที่สาม
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ
สามตอนเช้า
ไม่ใช่เขาจะกลับมาพัทยา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม
วันที่สามตอนเช้าเขาจะกลับมาพัทยา
อยู่สำเนียแล้วครับ
แขนแขน
พอได้หนูให้หนูไหม
แคนแคน <laughs> สำเนียก็ม้วนได้ครับผม กินไปเรื่อยๆครับผม กว่าจะหอดเที่ยงคืน
วันไหนล่ะ
อายกนะต้อมยกนะ ยกโชว์เขานะ
แก้วแก้วแก้ว
เนี่ยยกโชว์กันนะ
มามาแก้วแก้วมาเนี่ย ยก
เออ
ยกอันไหนอันนี้
นั่นละ
หุ่น
อันนี้
อ๋อ มันมี
อืมยก
แคนแคน
มีพี่พินน่ะ พี่พินจะมาหลัง
ยกยกอันนี้แม่
พี่พินจะมาหลังวันที่
จะสิถือ
ไม่ได้ย่างใส่กับปลาหมึก
สามน่ะ
น้ำก็เปลี่ยนสีสั่น <laughs> ต้องขาวๆแหมน้ำ
เมาได้โค้งก็เมาได้
ยังไงทักมาหาหนูเด้อเดี๋ยวหนูจะแจ้งวันอีกวันแจ้งวันอีกใหม่อีก
น้ำมันนี่เขาเอิ้นว่าน้ำทรงไทย
<laughs>
อย่าพอให้อยู่หรอวะซ้ำนี่ก็ได้
อืมเดี๋ยวหนูถาม
สองคนแขนๆเนาะ
แคนแคน
ถ้าหุ่นก็ว่าไข่ถ้าหุ่นก็ว่าไข่
หนูจะได้ถามพี่พินว่าพี่พินจะมาวันไหน
แซ่บๆครับผม
ถ้าวันที่สามไม่ทันนะ วันนี้ไม่มีคนหา
อยู่นี่แหละครับผม
เขาเข้าดาว
กูโยไปไหนหาจะมา
กินน้ำตากินน้ำย่ายเนี่ยละ ไม่ได้กลับบ้านหรอกปีใหม่เนี่ย
พี่พอสั่งหนูสองลม
เออ
สั่งเอาเองผู้เดียวมันบ้าง
แล้วตั้งแต่กินน้ำแล้วพอที่กินน้ำก็กินตัวเนาะ
คอยกระตั้งหาเขาเองเหรอ
เออเอามาลด ลูกหลาย
ได้มาจากโลกก็เอาสำนันแล้วเนาะ
อืม
กินไปเรื่อยๆเด้อ
ขามเพิ่มเลยบักขามหวานเพิ่ม
ต่อเมื่อย
ด้วยบักขามหมู
บ่ทันฮอดสี่โมงเด้นี่
แล้วแบบที่แล้ว
หมดไปแล้วเครื่องกลมหมดเลย
<laughs> สิฮอดเที่ยงคืนบ่สิฮอดเที่ยงคืนบ่
เออบักขามหมู แล้วแบบที่แล้วเมื่อวาน
สิล่ะพากันกินเอากินเอาบ่ฮอดเที่ยงคืนเด้อบัดนี้
อืม
สิได้เข้าดาวบ่นี่
เข้าหมอนแล้ว
เข้าหมอน
<laughs> กินไปกินมาดาวไม่ได้เข้าเลยเข้าตะหมอน
<laughs> พากันกินเอากินเอาอันนี้บ่ทันฮอดสี่โมงเด้นี่
อืม เข้าหมอนเลย
กินไปเรื่อยๆ รอเที่ยงคืนก่อน
หกโมงขอยก็พาลูกไปเขานอนเลยล่ะ เก็บตั้งแต่ออกถึงคืนมาข่าวดาวอยู่
บ่มีผู้ใดอยู่ว่าเที่ยงคืนเดี๋ยวสิไปทางอื่น
เอาอะไรซื้อมาโคตร
สั่งนาฬิกาพูดเด้อจะพูดเป็นไหน
ไม่มันก็บอกมาเลยวัน
โอ้
อืม
ยเนาะ
เออโคตรไม่ทำซื้อมาโคตร
คนได้ชอบคน เนี่ยจ้าจ้า
ไอ้
มันเรียกตัวนี้ใหญ่
เฮ้ยยาย ยาย
เออ
มาเลี้ยงเข้าไปเข้าประกอบเนาะ
ไปหยัง
เข้าดาวแล้ว
เขาดาวใส่
เข้าประกอบ
ของประกอบ
ไส้เก่าครับไส้เปลี่ยน
อ๋อเขามีงานป่ะ
อืม บางไส้ไหมบางที่เปียงไหม
อ๋อ อ๋อ
นี่เป็นมวนเจ้าค่ะ
กุ้งสด แซ่บๆ สองคนกันแค่นี้ละก็ว่าอีกละ
อืม
เดี๋ยวก็ว่าแค่นี้อีกละ
เอาเข้ามา
เกมเกม
ไก่เนี่ย
ว่าหมอนกินลง
แต่กี่ปัวโมเรื่องเลยเกิดเต้าสนิทเราห้อง
อ๋อ
กุ้งสดๆครับผม
ไหน
กินยำนี่กับหวานยำนั่นเลย
กระปูตัวนี้ กระปูก่อน
นี่ครับผมคำใหญ่ๆครับผม
นี่มันจะน้ำจิ้มที่ตะตุ้ยนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
อืม หวานครับผมจ้วย แซ่บๆครับ